สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมไม้ประดับไม้มงคลนะครับ ที่ร้านพี่กล้วยกันนะครับ ร้านพี่กล้วยไม้สวยๆนะครับไซส์น่ารักน่ารักนะครับ เอาไป อ่าประดับบ้านนะครับ ตกแต่งบ้านสวยๆนะครับ ไปตั้งโต๊ะทำงานได้เลยนะครับ เป็นไม้มงคลไม้ใบนะครับ นี่ก็มาพบกับพี่กล้วยครับ พี่กล้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์เก้าหก หนึ่งสามสี่หกเก้าเจ็ดสาม
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ add ไลน์ได้นะครับ
ได้
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
หกสิบค่ะ
หกสิบนะครับ ต้นตัวต่อไปบวกไหมครับ
บวกสิบ
บวกสิบนะครับ หกสิบบวกสิบเลยนะครับ เป็นไม้เล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ เริ่มต้นที่ตัวไหนก่อนดีพี่ แคคตัสเหรอครับ แคคตัสเนาะ
เช็คทอดก็มันไม่ได้เอามาวันนี้
แคคตัสมีมีอีกไหมครับ
มีค่ะ add ไลน์
add ไลน์มาสอบถามได้นะครับใครสนใจแคคตัส
สอบถาม วันนี้ไม่ได้เอามา
มีอีกนะครับ ตัวนี้ต้นละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหมดเลย
ยี่สิบบาทนะครับ ยี่สิบบาททุกต้นเลยเนาะพี่
ค่ะ
แล้วก
add ไลน์ดูได้นะคะ
็ add ไลน์ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ใครอยากได้แคคตัสนะครับ
วันนี้ไม่ได้เอามา
ใครชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ add ไลน์ส่งมาให้แม่ค้าดูได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไข่มุกนำโชคนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่
ยี่สิบห้าบาททุกต้น
ยี่สิบห้าบาททุกต้นเลยอู้ราคาดีมากนะครับ ยี่สิบห้าบาทไข่มุกนะครับ แล้วก็บันไดเศรษฐีนะครับ สวยจังเลยบันไดเศรษฐีนะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ เดี๋ยวจะมีมีหลายต้นอยู่นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ add ไลน์มาเลือกฟอร์มได้ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ออมชมพูนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อภูอะไรนะพี่ลืม
ภูหินอ่อน
ภูราชินีหินอ่อนนะครับ ตัวนี้ภูอะไรครับ
ภู งาช้างสีทอง
ภูงาช้างสีทองนะครับ แล้วตอนนี้เป็นภูหัวใจแนบใช่ไหมครับ อันนี้ภูหัวใจแนบนะครับ สวยมากครับ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาชม อ่า ราคายี่สิบห้าบาทกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมิลคอนฟิติใช่ไหมครับ อันนี้ก็ยี่สิบห้าเนาะพี่ มีหลากหลายต้นให้เลือกนะครับ มีหลายลายนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับ แล้วก็มีนะครับ อัญมณีขาวด้วยนะครับ อัญมณีขาว แล้วก็อันนี้ก็มิวคอนฟิติเล็บคุดด่างขาวนะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ อัญมณีแดงนะครับ ตัวนี้อัญมณีแดง แล้วตัวนี้อ่าตัวนี้อะไรนะพี่ สยามออร่านะครับ แล้วก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งนะครับ
น้ำหนึ่ง
ในนั้นมีอะไรไหมครับพี่ดึงดึงออกมาให้ผมหน่อย อันนี้ รับเงินรับทอง อันนี้ตัวนี้รับรับเงินหรือรับทองเนาะ
แค่นั้นแหละไอ้
ครับ
เป็นพวกนี้
อันนี้ภูฉลุนะครับ ภูฉลุนะครับ ยี่สิบห้าบาท นี่นะครับ ต้นกุมารทองเรียกทรัพย์สวยๆเลยนะครับ แล้วก็กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อช้อนเงินช้อนทองนะครับ ช้อนเงินช้อนทอง ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับพี่
น่าจะเป็นตระกูลพรหมนิพนธ์เราไม่แน่ใจ
เอ่อนำโชคอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้เปปเปอร์หยกด่างนะครับ สวยนะครับ กระถางสามนิ้วทุกต้นเลย ยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ ด้านในหมดแล้วเนาะพี่
ใช่
ครับ แล้วก็เป็น อ่า เอาบอนสีก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับพี่
ดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์นะครับ
แปดสิบ
แม่ค้าจะเสียงเบานิดนึงนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ แปดสิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับ แปดสิบบาทนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนี้อัปสรสวรรค์ค่ะ
อับสรสวรรค์กระถางหกนิ้วนะครับ เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้ชื่ออะไรครับพี่สวยมากมณีล้อมเพชรแผงนะครับ
วันนี้ล้อมเพชรแผง
เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์ราคาดีมาก
สงไข่ร้อยห้าสิบ
เอ่อ อสงไขยนะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นลูกไม้นะครับ น่ารักน่ารักเลยนะครับ ลูกไม้นี้ขายเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบห้าบาท นี่นะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ใครชอบลายแบบไหนก็แอดไลน์นะครับ มาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็ราคายี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
อันนี้สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทครับ
ศิลาหุ้มทอง
หน้าหน้าเทพด้วยนะครับ หน้าเหลืองๆด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาไปร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้วเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
สองต้นร้อยห้า
นี่นะครับ กระถางไซส์หกนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้สวยมากครับ เป็นบอนใบไผ่
บอลไม้ไผ่
ตัวนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ชื่ออะไรครับ
น่าจะอุสามณีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุสามณีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยมากๆเลย
อันนี้จตุรเทพร้อยห้า
จตุรเทพไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ
บอลเหลืองบอลกลับ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็สนิทจันทร์ประกายดาวเท่าไหร่ครับ
แปดสิบ
แปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
เศรษฐีพันล้าน
นี่สวย เศรษฐี
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านเท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาไปเจ็ดสิบนะคะ
เจ็ดสิบบาทนะครับ
อันนี้ก็
ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนกระถางเนาะพี่ เพราะว่ามันกระถางใหญ่มากๆเลย
อันนี้ก็เอาไปแปดสิบนะ
แปดสิบบาทนะครับ พิง อ่า ลืมชื่อ
พิงพิงกรุงเทพ
พิง พิงพิเศษนะครับ แปดสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นไม้ตระกูลไม้ประดับนะครับ เป็นโกศลนะครับ โกศลใบบิดแบบนี้นะครับ กระถางไซส์หกนิ้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าสามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะครับ แล้วก็ใบนาคนะครับ ใบนาค
สามสิบหมดเลยค่ะ
หรือว่าใบสามกษัตริย์พี่
อันนี้สามกษัตริย์
สามกษัตริย์ สามกษัตริย์นะครับ เท่าไหร่ครับ
สามสิบเหมือนกัน
สามสิบบาทนะครับ วุ้ราคาดีมากครับ
มีเงินทองนาค
อันนี้เงินหรือทองพี่ทองเนาะตัวนี้ เดี๋ยวใบเขาแค่ไม่สีจางเฉยๆนะครับ แล้วก็ตัวไหนเงินอันนี้เงินเนาะพี่
เงินทองนาค
กระถางหกนิ้วหมดเลย
เงินทองนาค
ทองอันนี้นาคนะครับ กระถางละสามสิบบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ แล้วก็โกศลอันนี้แหละครับพี่
สามสิบเท่ากัน
สามสิบบาทนะครับ สวยนะครับ ปลูกรวมกันแล้วสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเพชรน้ำหนึ่งไหมครับตัวนี้
อันนี้
หรือสยามพารากอน
อันนี้ห้าสิบ
เพชรน้ำหนึ่ง
จ้ะ
ครับ ห้าสิบบาทนะครับ หลิวนะครับ หลิว
สามสิบ
สามสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ สวนหอม สวนไร่ยุงกระถางใหญ่นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้แปดสิบ
แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทเลยนะครับ
ตัวนี้เอามาเดียว
แล้วก็เป็นอ่าพุทธสุภโชคเนาะพี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ พุทธมโชค แปดสิบต้นใหญ่
แปดสิบต้นใหญ่ต้นเล็กเท่าไหร่ครับ
ต้นเล็กสามสิบ
ต้นเล็กสามสิบบาทนะครับ แล้วก็มีอ่าดินใบก้ามปูด้วยนะครับ
สิบบาท
สิบบาทราคาย่อมเยามาก แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะครับ
ยี่สิบไอ้ยี่ตากระถาง กระถางตุ๊กตา
<laughs> กระถางตุ๊กตายี่สิบบาทนะครับ
ยี่สิบ
น่ารักมากนะครับ นี่นะครับ
มันมีอะไรต้นอะไรเขาเรียกต้น อะไรนะ
อ๋อ ลืมข้างหน้า ตัวนี้ภูปีกนกไหมครับ
น่าจะใช่
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบบาทนะครับ ลิ้นตัวลิ้น
ลิ้นกระบือ
ลิ้นกระบือเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบนะครับ รวย เศรษฐีรวยทรัพย์เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
สามสิบบาทนะครับ แล้วก็อัญมณีขาว ยี่สิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้ทราบชื่อไหมพี่
อันนี้ จำชื่อไม่ได้
<laughs> จำชื่อไม่ได้ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆเขียว คล้ายๆเขียวหมื่นปี สามสิบบาทนะครับ หมดหรือยังครับพี่ หมดแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้นไม้ร้านพี่กล้วยก็สามารถแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ อ่า โทรทักเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่กล้วยมากๆครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ